ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับพาไปเที่ยวเลาะไปเรื่อยนะครับผม มื้อนี้ผมก็มาไกลถึงจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มากับวัดไตรสามัคคีนะครับผม เป็นแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษครับผมครับ ผมก็สิพามาเบิ่งพญานาคสีขาว บนโตน นี่แหละครับบรรยากาศวัดครับผม เขามากับประมาณ 94 กิโลนะครับ เขามาแล้วก็สิมาพ้อกับ ศาลพระภูมิปู่ย่า ปู่ตามาลาครับผม นี่หน้าวัดมาเขาก็มา พ้อหมองนี้แหละครับก่อนเลย แล้วก็มาพ้อนี่ครับ โอ้ย พี่น้องบรรยากาศ สมกับ การขับรถมาเป็นชั่วโมงครับผม ผมออกจาก อุบลเนาะประมาณบ่าย 3มาฮอดนี่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง4 โมงกว่า ก็ได้ชมบรรยากาศครับยามแลงครับผม นี่ครับ มากับเสียวัดซาเวตครับผม แล้วก็ เจนนี่ใจภักดีนะครับ นี่ครับเขามากก็สิเป็นของใหญ่ สวยงามตะการตาครับผม มาถึงแล้ว เกาะนาคเมืองบาดาลวัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับผม นี่สวยงามพี่น้อง นี่ ผมก็มาตาม โซเชียลเนาะโซเชียลนี่ดังซะเหลือเกิน เมืองพญานาคสีขาวนี่ครับ พญานาคยิ้ม ไปครับไปครับ นี่ก็จะเป็นทางเขานะครับ นี่ อาจสิย้อนแสงในจักหน่อยนะครับ นี่ มาแล้วครับมาแล้วมาเยือนวังบาดาล ครับ สวยงามตะการตาแห่งครับ คุ้มค่ากับการนั่งรถมา1 ชั่วโมง นี่ นำทีมงานโดยเจ๊เจนนี่ใจภักดีครับผม ขอบคุณผู้สนับสนุน ที่พามาเยี่ยมมายาม ไก่หอดถึงศรีสะเกษครับ สวยงามครับผม นี่ มามือนี้ควันบ่หลายคือในข่าวเนาะผมก็มาตามข่าวคือกันนะ
บ่แม่นก็ย่างไปหม้องหั้น
โอ้ สวยงามครับพี่น้อง สวยงาม บรรยากาศก็สิย้อนแสงในจักหน่อยครับ เพราะว่าผมมายามแลงพอดี ใส่เวลาหลังเลิกงาน นี่โอ้ย
เอ้า
พญานาคยิ้มหนึ่งเดียวในไทย ครับนี่แหละครับแม่งาน โอ้
หลวงตาคะ ไปออกไปเส้นใดได้
เส้นห้วยทับทัน
บางปู
นั่นแหละ ถ้าไปถึงห้วยทับทันไฟแดงเลี้ยวซ้าย
เขาบ่ต้องออกเส้นเก่าแม่นบ่คะ
บ่ออกทางลัดนี่แล่นไปเข้าห้วยทับทัน
ค่ะ GPS มันบอกบ่
บ่ไปมาประจำแล่นไปหาทางซ้ายไฟแดง
นะครับ สวยงามอีหลีครับ คุ้มค่าอีหลีสำหรับ การขับรถมาเยี่ยมชม มาสักการะในมื้อนี้นะครับ ผมก็มาไกลแฮงครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเค คุ้มค่าสำหรับ การมาเยือนเยี่ยมเยือน พญานาคหนึ่งเดียวในไทย ยิ้ม วัดสัน จังหวัดศรีสะเกษ ของดีเมืองศรีสะเกษนะจ๊ะ นี่เดี๋ยวผมก็สิพาไปเบิ่งเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ เสี่ยวัดก็ เจเจนนี่ก็ เข้ากล้องตลอดงานครับผม เพราะว่าผู้สนับสนุน ให้มาเยี่ยมชมสักการะกันในมื้อนี้นะครับ โอ้ยเสียดายครับบรรยากาศย้อนแสงไปจักหน่อย แต่ก็สวยงาม มื้อนี้ผมก็ได้มาเยือนแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับ จับ GPS มาเนอะพี่น้องประมาณ90กว่าโลเกือบ100ผมมา นี่ครับก็สิเป็นบรรยากาศด้านหลังนะพี่น้องเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นศาลาครับ เดี๋ยวผมก็สิพาไป ติดตาม นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ ไกลๆเลยครับ เหมือนอยู่ในวังบาดาล นี่ครับก็จะเป็นภาพบรรยากาศครับผม นี่ ทำบุญปิดทองครับผม โอ้ยเสียดายผมบ่มีแบงค์ย่อยบ่มีเหรียญเลยผมว่าสิมาทำบุญนี่ เสียดายแฮงครับ แต่ว่าเราได้มาเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง สักครั้งในชีวิต นี่ก็สิเป็นภาพบรรยากาศภายนอกครับ นี่ ถือว่าอิ่มบุญไปตามๆกันครับผม ทำบุญทำทานมื้อนี้ ก็ให้กุศลผลบุญ ส่งแก่ ผู้ชมนะครับ สุผู้สุคน ที่มารับชมคลิปนี้นะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองถือหวยรวยเบอร์ให้ ตื่นให้ได้เงินหมื่น ให้ได้เงินแสนเงินล้านเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยให้ เศร้าจนครับให้รวยร่ำรวยสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อครับพี่น้องพอได้เป็น กำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีครับ